ตำแหน่งอะไรก็มีพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าตัวช่างเขาสาบาน รอพี่หน่อยจะถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ ขอบใจเด้อเจ้าภาพเด้อ เป็นจังใดถือว่าเป็นไม่อาย เป็นจังใดถือว่าเป็นไม่อายบ่หมายว่าง
เฮาทุกทั่วหน้าถึงกันเนาะชาวลาวชาวเผ่าเฮาทุกแห่งทุกคนปีนี้ก้าวเข้าสู่ความสีวิไลโฉมสีใหม่ทุกประการพี่น้อง ตั้นกาได้เวลาแล้วก็ขออนุญาตเออโอ้จังไดเนาะทานเจ้าภาพเขาเพิ่นพร้อมแล้วบ่หรือว่าจังได
แต่ก่อนอื่นขอแสดงความ
อันนี้ก็คือ
ยินดี
คือเจ้าของร้านเจ้าของอัน
เนาะทั้งสามท่าน
อู่รถนะ
ส่งที่ใส่ แขกทุกภาคส่วนทั้งท่านยิ่งทั้งชายเนาะถ้าผิดพลาดประการใดทางนี้เนาะทางเจ้าภาพขอโทษขออภัย เนาะ
ชมก่อน อันนี้คือบรรยากาศในหน้างานนะเจ้าค่ะเนาะ บรรยากาศในหน้างานเจ้าค่ะ กะ กับกับหมู่สาวลอยแหละพี่น้องกับหมู่สาวลอยน่ะ เปิดอู่รถ
ปัจจุบันผ่านไป
เพื่อนสาวลอยพี่น้อง
นั่นก็เป็นการตัดริบบิ้นเปิดพิธีเนาะขึ้นหานใหม่ เจ้าก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะทั้งแขกผู้ฟังเสียงสันติว่าโอกาสนี้เนาะข้าพเจ้าในนามเจ้าภาพก็มีสิ่งอื่นใด เนาะขออวยไส้ให้พรแน่แขกทุกภาคส่วนเนาะบ่ว่าจะเป็นการนำของ เมืองสองคอนแล้วก็เป็นการนำทั้งเมืองไซภูทองเนาะที่ได้มาร่วม
สบายดีจ้า บอดพักบ่มีเวลาพัก บอดพักบ่มี บอดพักบ่มีเวลาพัก
เรางาม กล้องเรางามเว้ย อยากคือนางเอกเลยเนาะนางเอกหมอลำ มื้อนี้ออกงานคู่เด้อค่ะเด้อเนาะงานแรกของปีก็มีคู่มีเคียงเลยเด้นี่หั่น
จะเห็นแบนมัน ติดเด้
บ่เคยได้ว่า เวียกงานกองกาย อยากพบอายย้านบ่มีทาง วันใดอายเวลาว่าง มาเยี่ยมนางก็ให้ดีใจ
เจ้า
แล้วไปบ่
มีหาครั้งใดหัวใจคมคือ เมื่อน้องมีสายอื่น แล้วมาเปลี่ยนใจเลิกลา ครั้งหนึ่งครั้งสองก็พอทนไหวแก้วตา มาถึงครั้งสี่นี่นา สิ้นความเมตตาเห็นใจ เพื่อให้น้องสมตรูได้เป็นคู่อยู่เฮียงเคียงอาย พอเฮียนจบแล้วแก้วตา มีแฟนรถเก่งคันใหญ่ ลืมสายผู้อยู่บ้านนา เขาว่าอกหัก ยังใครกว่าหักบ่เป็น คำนี้มันแสนลำเค็น ได้พบเห็นเกือบใจปวงมา สูญเสียเงินแล้วต้องมาสูญเสียน้ำตา ถึกลวงจากสาวปริญญา ดังฟ้าผ่าลงให้ตานาขอลาน้องไป บุญอายมาน้อยน้อยจนบ่สมสามวัยอกหักครั้งนี้หวันไหว หากน้องเต็มใจบ่สมสาวกู เขาว่าอกหักยังใครกว่าหักบ่เป็น คำนี้มันแสนลำเค็นได้พบเห็นเกือบใจปวงมา สูญเสียเงินแล้วต้องมาสูญเสียน้ำตา ถูกลวงจากสาวปริญญา ดังฟ้าผ่าลงให้ตาย อวยพรสาวผู้อยู่ดีเถิดนา กับหนุ่มรถเก๋งงามตาไอ้บ่าวสาวนาขอลาน้องหักครั้งนี้วันไหม หากน้องเต็มใจบ่สงสาร
หิวข้าวแล้ว
ส่งน้องเฮียนคู่
ข่อยดีมากแท้เด้เสียงข้างแบบนี้เออเอาเกี้ยวเกี้ยวพี่น้องเกี้ยว โอ้ยไอ้บุญหลาพอดีฟอดแล้วบ่สอดแจ้งกับบ่เมื่อยดอก มีดอกไม้งามงาม มีข้างหยัวข้างเย้ยข้างขี้ตัวเอาเงิน ถึงย่ำขาดย่ำเขินหอดบ่ข้างจักดี ข้างแม่นข้างแบบนี้แม่นข้างเห็นแก่ตัว ข้างดีใจน้ำผัวมือเงินเดือนสิออก เสียงดังออกมานอกเขาเอินว่าข้างแหง ข้างได้กินหมักแตงแม่นข้าง
เขาหากัน สุขสันต์เสซื่นหัวใจ
พ่อบ้านเด้อพี่น้องพ่อบ้านขึ้นไปลอก
โอ้ไปทั้งเพศทั้งลายเป็นผู้ชายต้องเอาเพียงผู้ ไอ้เฝ้าถนอม ฮักเดียวแต่น้องทรงตัว ฟ้าก็เป็นเนื้อคู่ ที่ฟ้าส่งมาพอกัน เมื่อวันเวลาผ่านไปได้เป็นหลายดาว จากคนที่เคยเคียงข้างเกิด ใจเป็นสอง เขียนสถานะ ว่าโสดบ่มีคนจองสุดท้ายอายนี่จำยอม ต้องเสียเจ้าให้เขา อายตอนนี้บ่แม่นหู อาย เจ้าเปลี่ยนแปลไปมอบหัวใจ ให้เขาไป ครอง น้องใส่หูเขา มาแทนแสนเศร้าหมดมอง ความหวังที่ได้กินดองสุดท้ายเราต้อง กลายเป็นเคยคอย ไอต้องขอลา ลาไปตามทางแพ้หอบหัวใจที่มันอ่อนแอ รอยแผลเจ็บซ้ำสวงใน ลบหูปลบเบอร์ลบเจ้าออกทั้งเฟซทั้งไลน์เหลือสิ่งเดียวที่ลบบ่ได้คือลบสามไว้ออกจากใจ ของอาย ใจจะลอยดีเนาะ หนึ่งพันบาทที่เสียสอนขอให้หังให้มีเด้อ โปรไฟล์ตอนนี้บ่แม่นหูอาย เจ้าเปลี่ยนแปลงไปมอบหัวใจ ให้เขาไป ครอง น้องใส่หูเขา มาแทนแสนเศร้า หม่นหมองความหวังสิได้กินดองสุดท้ายเราต้อง กลายเป็นเคยคอย ต้องขอลาลาไป ตามทางผู้แพ้หอบหัวใจที่มันอ่อนแอ หอบหอยแผลเจ็บซ้ำสวงใน ลบหูปลบเบอร์ลบเจ้าออกทั้งเพชรทั้งลายเหลือสิ่งเดียวที่ลบบ่ได้คือลบสามไฟออกจากใจ ของอาย ขอบใจมาเลยเริ่มใจจาก ลานก็แล้วกันเด้อหนึ่งพันบาทนะ ปีใหม่นี่ขอให้ ให้เราไปเรื่อยสุขุสุขเนาะ ขออีกหนึ่ง ดีเจวิว เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาอีกครั้งโอ้ยทางน้องยังเอาคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนหากันมานานดนบ่ลืมรอยรักยอมเสียสาวไม่ให้แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีไปแล้ว อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วซื่นสมแล้วรสรักไม่จางกลางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมีย
ไหมพี่จะไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะเยอะพี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปน้ำพี่บอละนอไปน้ำพี่บอละนอที่บอให้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวของน้องคนเดียวพวกภาษากะได้กะได้โอ้ยกะได้กะได้หัวใจอายแม่นแท้นอนลันลันนาละนอนในนี่นา ลันนาละนอนในนี่นาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ เอาชวด ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินผ่าไปผู้ตีเบตผู้ใดจะได้เบอร์มือเบตให้มาเอาอยู่หลังเวทีนะ เอายาว ช่วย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  เอาใดบอละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะไปไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะเยอะพี่จะไปไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปนะจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสิบอให้เศร้าหมองพี่สิมาไปเที่ยวน้องคนเดียวว่าภาษากะได้กะได้เอ้ยกะได้กะได้หัวใจอายแม่นเธอนอนลันลันนาละนวลในนี่นาลันนาละนวลในนี่นาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้
กลับแล้วเจ้าค่ะกลับแล้ว Go home บ้านน้องแตะเลย บ้านบ่อยแล้ว
แล้วว่าคันเจ้ายังบ่มานะเราสิปาเจ้าได้ฮะ
ไป
อยู่ข้างๆเจ้าหั่นแหละ
อย่างมาสิสออยู่ ผู้บ่าวเยอะแยะเขาก็มาส่งเลย
สี่ทุ่มแล้ว
ทันดีเที่ยงคืน
ว้าวไอ้ไปส่งเบิ่งแป๊บเดียวแล้วก็พาออกมา
อันกินคือเข้าไป มันว่าว่าจะยังว่าหน้าตาเงี้ยว่าซั่น
ดีเจก็บ่ทันได้ขึ้นมาเลย
โอ้เขาขึ้นดึก
ดีเจขึ้นคือสิม่วนเนาะ
บ่ม่วนดอก อย่ามาเว้า มึงอะ
เออ เสียงเบส เบสมันดังคักขนาด
บักห่าต้องกระเสือกมาเจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บหำเจ็บคอย อีแม่หยัง มื้อนี้ ฮอดบ้านน้ำมงแล้วพี่น้องจ๋า อ่า มาถึงนี่อำลาพาจากกันนะจ๊ะก่อนอื่นขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้ะค่ะโดยสวัสดีจ้า หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง ห้าตารางวา บ่แม่นปราสาทเด้พี่น้องเห็น หลักอัน <laughs> เจดีย์สลอนอยู่เห็นธาตุสลอน วัด
เอาว่าวัดบ้านให้ดอก
บ้านนี้มันน่ากลัวนะบ้านนี้น่ะมันมันทึบมันไหมต้นไม้มันหลาย นี่แหละปะนะมง
ให้จะพอสวดมนต์เลย